หนูอยากทราบว่าคนที่เคยคุยด้วยเนี่ยทำไมเขาถึงไม่ลบข้อความที่เคยคุยกันคะนะครับในเวลาเดียวกันนะเขาก็ไม่ไม่บอกเลิกอะถ้าวันนี้เขาเลิกกับคุณแล้ววันนี้เขาไม่สนใจคุณแล้ววันนี้เขาหมดรักแล้ววันนี้เขาต้องการเริ่มต้นชีวิตใหม่นั่นหมายความว่าไอ้แชทของคุณที่เคยคุยก่อนหน้านี้เขาไม่ได้เห็นค่ามันไม่ได้มีผลต่อชีวิตของเขาไม่ได้มีผลต่อการดำเนินชีวิตไม่ได้มีผลต่อการงานการเงินสุขภาพแล้วก็ตามแต่มันไม่มีผลเพราะเขาไม่แยแสเขาถือว่าแชทอันนี้มันไม่เคยมีก็ได้แล้วทำไมเขาต้องลบอ่ะทำไมเขาต้องเสียแรงอ่ะจำไว้ว่าแฟนเก่าจะกลับมาหาคุณก็ต่อเมื่อเขารู้สึกเสียดายคุณนั่นหมายความว่าเมื่อกลับมาแอบดูชีวิตของคุณเนี่ยเขาต้องรู้สึกว่าคุณมีการพัฒนาชีวิตที่เปลี่ยนไปแบบไม่เหมือนเดิมสองคุณไม่ไปวิ่งไล่ตื้อไล่ง้อไล่ขอไล่ขายสามคุณไม่ต้องทักไปหาเพื่อนญาติพ่อแม่พี่น้องของเขาให้ช่วยคุยสี่ไม่ต้องไปทักไปคุยในเรื่องเดิมๆห้าไม่ต้องพยายามยัดเยียดชีวิตของตัวเองเข้าไปในชีวิตของเขาแต่ present ตัวเองให้เขาเห็นว่าเขาทิ้งคุณเท่ากับความโง่ครับ แต่วันนี้ถ้าคุณยังแชร์เพลงเศร้าๆเพลงดราม่าอกหักอกหักนะเจ็บปวดใจท้อใจแล้วก็ตามแต่มันไม่มีเหตุผลให้คนมันอยากกลับมาครับ คนกลับมาหาคุณเพราะคุณค่าในตัวคุณคนไม่ได้กลับมาหาคุณเพราะความดราม่าที่คุณสร้างครับถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักราคาเต็มของคอร์สนี้เนี่ย แปดพันเก้าร้อย บาทครับโปรพิเศษเฉพาะคลิปนี้อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งแอดมินได้ที่ ไลน์ แอดได้เลยครับ